สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจริญรำมิวสิกนะฮะ มีกับโปรยูโรเทคทำได้นะฮะ power นี่ก็ทำเองฮะพอดีนะ
มอบให้กับใครหลายๆคนที่กำลังคิดถึงแฟนเก่าอยู่นะคะ
EQ ก็ไม่ได้ใช้นะ ธาดานะฮะ EQ ข้างล่างก็มีนะ ลองตู้นะครับวันนี้
ดนละเด้หัวใจ
นี่ครับมอนิเตอร์2ใบนะ
บ่มีไผ มาไกล
ทำเป็น4ทางเลยฮะ
มาเฮ็ด ให้ มีความฮัก
เดี๋ยวกลองมาครับค่อยเดินไปฟังนะ
คิดว่าลืมสนิทใจ
ผมจะฝังดอก4นิ้วด้วยครับ
คิดว่าพร้อมสิมี
ตรงที่ใส่แหลมนะ
ไผ ยามสิตัดสิ
แล้วใส่แหลมออกมาข้างนอกอีกครับ
นใจ ให้โอกาสผู้ใดคือยา
ก็มีดอก15นะครับดอก15ในทำ mid high นะ
พอแต่หมู่เว้าใส่ ใจมันแห้งส
ดอก 4นิ้วก็ทำ mid low โอ้ mid high นะครับ
พ่อหน้าเขานั้น
เนี่ยฟังแล้วจะรู้ครับ
เป็น ยังคือเจ็บปว
อันนี้จะเสียงจะหนักหน่อยนะ mid low อันนี้ mid high ครับ
ด บางที ก็มีคิดฮอดคิดถึง เป็นส่วนหนึ่งของหัวใจ เฮาสิตัวไผก็ได้ว่าลืมไปแล้วเบิดใจ
สองข้างเลยครับ ทำเป็นสี่ทางนะ
แต่ตัวเจ้าของบ่ได้
ถือว่าเสียงโอเคครับ
ดอกนา
โอเคกว่าเสียงสองทางธรรมดานะ กลางแหลม ฟังก็จะเพราะหูหน่อยฮะ
ใจสั่นมาพอแฟนเก่าคือว่าลืมเขาแล้วได้คือว่าลืมได้เบิดใจ เป็นหยังคือยังคงหักจังสี
ให้เสียงที่น่าพอใจมากครับ
บ่พอหน้ากันกะโดน
กำลังทดลองดูนะครับว่าใส่ได้ไหม
จนเขามีคนใหม่แล้วเด้ เป็นหยังใจคือเต้นทีที คือกับใจนี้ ยังมีเยื่อใย ให้เขา
เสียงโลก็จะออกดีหน่อยครับทำงี้ เนี่ยลองมาแล้วเดี๋ยวให้ฟังครับ mid low นะครับตัวนี้ mid high อยู่ข้างบนนะ
โบกไม้โบกมือไปด้วยกันได้นะคะด้านล่าง
เสียงก็จะแตกต่างกันนะ
ให้กำลังใจกันหน่อยค่ะ คิดว่าลืมสนิทใจ คิดว่าพร้อมสิมีภัย
power คาดดีก็เปิดไม่ได้แรงนะ
สิตัดสิ นใจ
ทำเองหม้อแปลงมันเล็กเกินฮะ
ให้โอกาสผู้ใดคือ
เปิดได้พอประมาณนะ
พอแต่หมู่เว้าใส่
เดี๋ยวคลิปนี้เราฝากไว้แค่นี้ครับ
ใจมันแห้งสะท้า
ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องเจริญรำมิวสิกนะ
น พอแต่ได้พ่อหน้าเขานั้น
เดี๋ยวก็จะทำตู้ขายนะฮะ
เป็น
เผื่อมีคนสนใจนะ
ยัง คือเจ็บปว บางทีก็มีคิดฮอดคิดถึง เป็นส่วนหนึ่งของหัวใจ